สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนึ่งภาณุวัฒน์นะคะ รู้ไหมว่าวันนี้มายืนอยู่ตรงนี้อยู่ในห้องครัวนะฮะวันนี้เราจะมาทำอาหารนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ อาจารย์ไม่ได้มาทำเองนะ ต้องบอกก่อนว่าอาหารวันนี้เนี่ยเลิศและเด็ดมากเลย และเราก็ต้อนรับกรรมการมาด้วยแหละ เอาเป็นว่าในช่วงเวลานี้ต้อนรับกรรมการกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ ขยับขยับขยับเข้า
ขยับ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 เข้ามาสิ กระแซะกระแซะ
เสือสักนิดนึงเพราะว่ามีสุภาพบุรุษมาทำอาหาร
ปีนี้เนี่ยถูกหวยกันเยอะมากเลยนะ
ใช่ไหม
เออแม่พึ่งให้โชคนะ
ใช
อ่ะเอาเป็นว่ากรรมการขา
่ อ่ะ
วันนี้ดิฉันไม่ได้มาทำให้กรรมการทานนะคะ
ค่ะ
เออแต่ดิฉันมีสองหนุ่ม หล่อมาก
เอาหรอคิดว่าอาจารย์ทำเอง
อุ้ยถ้าฉันทำป่านนี้ก็ไม่เลยนะคะ <laughs> เรามี หนุ่มหล่อทั้งสองท่านมาทำให้กรรมการสดชื่น ยินดีต้อนรับแขกรับเชิญทั้งสองท่านค่ะ
โอ้หล่อมาก
หล่อจริง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะวิตายแล้ว มียาทานแก้โรคหัวใจหน่อยไหมคะ
อืมตอนเนี้ยตอนเนี้ยบอกเลยว่าไม่อยากกินและอาหารเนี่ยเปลี่ยนเป็นเมนูอื่นเลยได้ไหม
รู้สึกตอนนี้ใจเต้นตุ้มๆต่ำๆเออแนะนำตัวก่อนค่ะ
ครับผมสวัสดีครับชื่อบีอภิสิทธิ์แสงมิ่งครับผม
ครับผมสวัสดีครับชื่อฟองณัฐภูมินุพเนียดครับ
วันนี้เนี่ยคอนเซปต์ของเราฟังดีๆนะคะ กินอาจารย์ค่ะ เอ้าอุ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คอนเซปต์ของเราในวันนี้นะคะ เราก็จะให้ทั้งสองหนุ่มเนี่ยทำอาหารมงคลที่ทานแล้วเฮงนะฮะแล้วก็เป็นอาหารที่ช่วยเรื่องของโชคชะตาและการงานและราศีด้วยแหละอะ อาหารเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามีผลต่อสุขภาพแล้ว ยังมีผลต่อดวงชะตาด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสองหนุ่มนี้จะทำอะไรให้เราทานกัน แต่ว่าในครัวเนี่ยที่เราเตรียมไว้เนี่ยเยอะแยะมากมายนะฮะเดี๋ยวอาจารย์จะไปนั่งตรงบริเวณกรรมการนั่งนะคะ เพราะตอนนี้กรรมการไม่ไหวแล้วท่านน้ำลายเยิ้ม
ไม่ได้หิวอาหารค่ะ
หิวอะไร
หิวความเป็นมงคล
<laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันค่ะ
นี่เขาให้เราทำเป็นอาหารมงคล
เธอเธอเธอ ฉันอยากกินตา
ตา
อาหารอะไรก็ได้อะที่มีตาเธออยู่ในอาหาร
ได้เป็นลูกตาผัดเผ็ด เราจะไปดูดีกว่าว่าในครัวจะมีอะไรให้เราทำบ้าง
ใช่
นี่กรรมการทุกคนเราเป็น ใจ สงสัยผู้ชาย
มงคลเอาตอนเช้าก่อนเราไปทำงานไง ไม่งั้นเราก็จะไม่มีแรงเลยทำงานเพราะงั้นเราเอาไปเก็บก่อน เราไม่ต้องใช้
นี่ขนมจีนเป็นเส้นของเส้นนะของเส้น
เอามงเอามงคลนะเอามงคลนะ
ทำไมเขาเดินไปเขาได้ของมาเต็มเลยผมไม่ได้อะไรเลยวะ
โอเค
เธอฉันอยากกินมะเขือ
มะเขือเปราะครับ
มะเขือพวง
แล้วผมก็ไม่ได้ออกไปหาของมาเพื่อทำอาหารเลยเขาไปคนเดียวเลยใช่ อันนี้มีเป็นชาดำ อันนี้เป็นมีดหัวแหลมมีดหัวทู่แล้วก็มีอะไรครับมีหม้อมีหม้อกับจาน
ก็
กรรมการรู้สึกตื่นเต้นไหมคะ
ไม่กำลังกำลังเออเนี่ยตื่นตื่นเต้นแทนอยู่
อาหารที่เป็นอาหารมงคลนะครับเป็นอาหารที่ทานแล้วเกิดความสิริมงคลคิดว่าจะทำอะไรให้เราทานเตรียมมีดมาเตรียมน้ำปลามาเตรียมกระบวยมาเตรียมขนมจีนมาด้วย
จากเท่าที่ดูต้องเป็นอาหารที่เป็นงานบุญไหม
ข้าวไข่เจียวครับผม
ข้าวไข่เจียวใช่ไหมเออเลิศ
ไว้ไม่ได้ไม่ได้ใช้
เตรียมมาทำไม
ยากไป
เฮ้ยถ้างานบุญก็ต้องเป็นพวกเครื่องบวชซิ
มันเป็น และเท่าที่เท่าที่ดูนะคะตอนนี้ตอนนี้มีมะเขือ
เอาเอาเอากล้องส่องทางไกลหน่อยไหมคะ
มีขนมจีนเงอดูอยู่ว่ามะเขือพวงพวงใหญ่ไหม
อ๋อ นี่ กำลังกินกำลังกินแล้วถ้ามันหง่อมไปกว่านี้แล้วมันไม่อร่อย
กำลังกิน
ทีนี้มีวัตถุดิบพวกนี้เรามีไก่มีขนมจีน มีผัก
ใช่ครับ
มะเขือมีใบมะกรูดมีเครื่องแกงมีกะเพรา ดูจากที่เรามีแล้วผมว่าเราน่าจะทำกะเพราไก่ขนมจีนไอเนี้ยไม่ใช้
ได้ครับเอากะเพราไก่ก่อน
เดี๋ยวคนกันอันนี้ไม่ต้องใช้ยากไป
ผมว่ามีเส้นๆอย่างเงี้ยเราน่าจะทำแกงเขียวหวานกันไหมฮะ
แกงเขียวหวานเหรอแกงเขียวหวาน
ตั้งเตาครับ
ทีนี้ ปัญหาของผมคือแกงเขียวหวานมันทำยังไง
อันนี้ปัญหาอยู่ที่กรรมการค่ะกรรมการบอกว่าไม่กินเปรี้ยวเกินไปไม่กินหวานเกินไปแล้วไม่กินกะทิด้วย
ตอน กรรมการไม่ต้องกินไหมครับผม
กรรมการ
ร้ายอยู่นะร้ายอยู่นะผู้ชายยุคนี้ร้ายอยู่นะเออ
งั้นสรุปว่าเราทำเป็นแกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน
นี่ มันเริ่มจากอะไรอะใส่น้ำ
ใช่
อันนี้ต้องหั่นไหมเนี่ยมันมันต้องหั่นป่าวะ
ต้องหั่นครับ
เราใส่ไปให้เขากินทั้งลูกไม่ได้
ได้แล้ว
เขายังไงเขาต้องกัดอยู่แล้วไงเขากินสามารถอ่าใช่กินทั้งลูกได้
ใช่
เราเป็นแบบคนอื่นที่เขาทำกันนะเขาจะทำเป็นแบบพอดีคำอะไรพวกนี้ใช่ไหมเราเป็นแบบว่าเขาเรียกแบบเป็นเป็นเป็น
ใช่ครับ
extender จานอะอาหารจานใหญ่ทีนี้
ทำ
เปิดเตาใช่ไหมครับมัน อ่าปัญหาแล้วเปิดเตายังไง
อ่า อืมเอาอย่าง
โอเคฮะหลังจากที่เขาไปใส่น้ำมาแล้วทีนี้ปุ๊บ
ใส่หมดเลย ใส่กะทิ
เอาน้ำไปเททิ้ง
โอ้ย
แล้วค่อยกลับ พริกแกง พริกแกงนี่หมดเลยไหมครับ
อ่ะ
เอาเอาตามสะดวกเลยจ้า
นะ
ก็ลองลองเท่านี้ก่อนเนาะแล้วก็
ใช่ครับต้องคน
อ๋อหิวแล้วกรรมการบอกหิวแล้ว
สั่งไลน์แมนก่อนได้เลยครับผมเพราะว่าทางนี้น่าจะนานอยู่
ตอนนี้หิวไม่เท่าลุ้นนะ
เหรอ
หิวไม่เท่าลุ้นค่ะอาจารย์
เออ ฉันจะบอกทุกคนนะคะปกติเนี่ยสองคนเนี้ยไม่เคยทำอาหารมาก่อนเลย
เชื่อค่ะ
เอ
อาจารย์เพราะดูจากเริ่มต้นการแกงเขียวหวานใส่น้ำ
อ เออ
ค่ะเป็นกรรมการที่จะต้องทำใจค่ะ
ไม่ไม่ไม่มันอาจจะเป็นรสชาติที่เขาไปศึกษามาก็ได้เอ
โอเค
อความข้นของกะทิอาจจะเยอะไปใส่น้ำสักนิดนึ
โอเค
ง
ตอนนี้เริ่มมีควันขึ้นแล้วนะครับ
อ๋อมาครับ
ไม่ใช่ว่ามันสุกหรือว่าอะไรไหม้หม้อไหม้
ไม่หม้อไม่
แล้วนะคะ
ปกติเวลาใส่แกงเขียวหวานนี่เขาใส่กี่กี่เม็ดนะครับกี่ลูกเนี่ย
อ๋อสองเม็ดค่ะ
สอง
อาตามสะดวกได้เลยเฮ้ยฉันจะเริ่มได้กลิ่นไหม้แล้วนะ
เลย ไม่เป็นไรครับเราจะผ่านการชิมไปด้วยกันแต่ว่าผมไม่ชิมแน่นอน
อืม
ผมว่ามันยังไม่เขียวป่ะ
ใช่
มันใส่ไปทั้งถ้วยเลย
ได้เลยทั้งถ้วยเลยนะโอ้
ใส่ทั้งถ้วยไปเลย พริกนี่ต้องซอย
กรรมการชอบซอย
ซอยพริก
มาเขามาส่งขนาดนี้ก็ต้องซอยพริกแล้วล่ะตอนอย่างอื่นคงไม่ได้ เออจากดูการคุณน่าจะเป็นโจ๊กมากกว่าแกงเขียวหวานค่ะเพราะตอนนี้คนยังคนยังไม่หยุดเลยนะคะ
เออ เห็นว่าโจ๊กหรือแกงเขียว รอ
เป็นโจ๊กเขียวหวานนะครับผม
โจ๊กเขียวหวานครับผม
โจ๊กเขียวหวาน
จริงๆถ้าให้ผมแนะนำเวลากินนะถ้ามันขาดหวานใช่ไหมครับเรากินแกงก่อนแล้วก็ค่อยเอาน้ำตาลใส่ปากตาม
เป็นไอเดียที่เลิศของผู้ชายใช่ป่ะ
เออ ใช
จะได้หวานเป็นคำๆไปเลย
่
อ
ครับ
นี่คือการพัฒนาของแกงเขียวหวานใช่ไหม
ืม
เฮ้ยมะเขือนี่ถ้ากินเป็นลูกจริงๆเหรอครับ
จริงๆแล้วกินทั้งลูกก็อร่อยนะมันกรอบ
รบรบกวนหั่นเถอะค่ะอาจารย์ค่ะ แค่รสชาติอาหารนี่ก็สะเทือนใจอยู่แล้วค่ะนี่ปกติดูรายการอาจารย์นี่ปกตินี่จะต้องแบบว่าเกี่ยวกับสายมูตลอดนี่มาแนวเทปบันทึกตลกใช่ไหมคะ
วันนี้ก็มู วันนี้ก็มูมูอันนี้เป็นคอนเซปต์ก่อนม
มูไหม มูใช่ไหม เป็นอาหารที่มูอยู่ใช่ไหม
ู เป็นเป็นอาหารที่ไปส่งเสริมความเฮงของผู้รับประทานแต่ก็น่าจะเฮงอะนะจากที่มอง
อ๋อ
ให้ผมลองซอยดูนะฮะ
ซอยยังไงอะ
ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวน้ำกะทิจะเลอะเทอะ
หลังจากที่รอสองหนุ่มนะครับทำอาหารให้เสร็จสมบูรณ์นะครับวันนี้เนี่ยอาจารย์ก็มีเคล็ดลับมาฝากด้วยเกี่ยวกับเรื่องของมูเหมือนกันนะครับฉะนั้นอาหารที่ช่วยเรื่องสุขภาพแล้วเนี่ยยังช่วยเรื่องของความเฮงด้วยวันนี้เรามาดูอาหารแต่ละประจำวันกันเลยดีกว่า
อืมค่ะ ค่ะนี่แหละที่อยากรู้มากเลยจ้ะ
ใช่ไหมครับมาวันนี้อยากรู้เรื่องนี้ใช่ไหม
อ่าตอบตกลงมาเพราะอยากรู้เลยว่าความเฮงความปังเป็นยังไง
อ่ะจัดไปคราวนี้เรามาเริ่มกันต้นที่วันอาทิตย์กันเลยซึ่งวันอาทิตย์เนี่ยตามพื้นฐานดวงแล้วเนี่ยคนเกิดวันอาทิตย์จะชอบสรรหาสิ่งใหม่ๆและก็ติดตามกระแสฉะนั้นเนี่ยหากไม่อยากเจ็บป่วยนะครับให้เสริมสุขภาพร่างกายของเราโดยด้วยการที่จะทานรับประทานอาหารที่เป็นอาหารคาวอาหารหวานเนี่ยก็จะเป็นพวกน้ำขิงน้ำมะพร้าวอ่าจะช่วยในเรื่องของบำรุงสุขภาพร่างกายของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ส่วนผลไม้ก็เป็นพวกแก้วมังกรอะไรที่เป็นสีแดงๆอาหารแต่ละชนิดที่บอกไปเนี่ยจะช่วยเรื่องของการเงินของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ด้วย
อ่าค่ะ เออ อืม อ๋อค่ะ อืมค่ะ
ส่วนวันจันทร์เนี่ยต้องบอกว่าพื้นฐานดวงเนี่ยจะชอบมีปัญหาเรื่องระบบเลือดความดัน
อืม
ควรที่จะกินอาหารที่เกี่ยวพันกับยาไม่ใช่ยานะหมายถึงว่าผักที่มันมีคุณภาพหรือคุณสมบัติในเป็นสมุนไพรเออ
สมุนไพรอ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นไก่ผัดขิงแกงจืดเต้าหู้อย่างเงี้ยได้ส่วนอาหารหวานเนี่ยก็จะเน้นเป็นน้ำถั่วเหลือง
ค่ะ อ๋ออ๋อค่ะ
อาน้ำเต้าหู้ไปอย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋ออ๋อ
แล้วเนี่ยรับประทานสมุนไพรต่างๆเนี่ยจะถูกโฉลกกับคนวันจันทร์มากเลยเพราะว่าจะช่วยป้องกันเรื่องของความดันแล้วก็ระบบเลือดได้ดีนะครับจะทำให้เรื่องของการงานเนี่ยไหลลื่น
อืม ค่ะ
อ่าอันนี้เขาเรียกว่า เป็นอาหารที่ถูกโฉลกกับผู้ที่เกิดแต่ละวัน
กับคน อ่าของคนวันจันทร์
นะครับ อ่าส่วนวันอังคารวันอังคารก็จะบอกว่าระบบน้ำเหลืองไม่ดีฉะนั้นเนี่ยควรหลีกเลี่ยงประเภทอาหารที่ทอดคราวนี้เนี่ยเขาบอกเมนูที่ใช้ในการเสริมดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นนะเขาบอกว่าอาหารประเภทเส้น
อะฮะ
นี่ไงแกงเขียวหวานแกงเขียวหวานขนมจีนวุ้นเส้นหรือเป็นพวกมะหมี่
นี่ไง นี่ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อ่าแล้วก็ถ้าเป็นอาหารเกี่ยวกับเรื่องของหวานเนี่ยก็จะเป็นพวกฝอยทองนะครับทุเรียนขนุน
อะฮะ
แล้วก็น้ำกระเจี๊ยบอะไรที่ออกเปรี้ยวๆนิดนึงเนี่ย
อื ม
จะช่วยเสริมพลังงานความน่าสนใจในการพบปะพูดคุยเพราะวันอังคารเนี่ยจะเป็นอะไรที่ไปพูดคุยกับใครแล้วเนี่ยมักจะเจรจาที่ราบรื่นขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยฉะนั้นอาหารของวันอังคารเนี่ยในการที่ส่งเสริมเนี่ยจึงมีผลเกี่ยวข้องด้วย
ค่ะ อ๋ออุ๊ยเลิศ
อ่าเขาเรียกว่าพลังพลัง
อื
การเพิ่มพลังให้ผู้ที่เกิดในแต่ละวันเพราะแต่ละวันเนี่ยธาตุของแต่ละวันก็จะแตกต่างไปด้วย
ม มิน่า ใช่
เรามาต่อที่วันพุธดีกว่าวันนะคะเขาบอกว่าระบบกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นเนี่ยจะชอบมีปัญหาควรหลีกเลี่ยงอาหารที่ไม่โอเคอะแต่ควรกินอาหารที่มันบำรุงกระดูก
ค่ะอา ค่ะ ค่ะ
ข้อต่อนะครับฉะนั้นอาหารที่ดีที่สุดเนี่ยแกงเขียวหวานผัดพริกหมูหรือกุนเชียงอ่าอันนี้คืออาหารคาวที่แนะนำกันส่วนอาหารหวานเนี่ยจะเป็นพวกขนมเปียกปูนน้ำฝรั่งเนี่ยดีมากเลย
อา
นะครับชาเขียวองุ่นชามะนาวกินไปเลย
อ้อ
อ่าจะช่วยเสริมธาตุของคนที่เกิดวันพุธในเรื่องของเจรจาการเงินเนี่ยประสบความสำเร็จเพราะคนวันพุธชอบหาเงิน
ค่ะจาด
เอาเกต่อกันด้วยวันพฤหัสซึ่งวันพฤหัสนั้นเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของกระดูกและภูมิแพ้เป็นตัวกำเริบเลยเขาบอกอาหารพวกแครอทอะโลเวล่าเนี่ยหรือน้ำผลไม้หรือมะเขือเทศเนี่ยดี
อาเค อ๋อ ค่ะ
ต่อสุขภาพของคนที่เกิดวันพฤหัสเลยฉะนั้นพวกแกงเลียงบวบผัดไข่น้ำเต้าหู้เนี่ยดีส่วนของหวานเนี่ยจะเป็นพวกแตงโม
อะฮะ เออ
แตงโมนี่มาเด่นเลยแล้วก็น้ำว่านหางจระเข้ทานมาเยอะๆเขาบอกเขาจะช่วยเรื่องของเม็ดเลือดแดงแล้วช่วยเรื่องของต่อต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ อื
ทำให้การชะลอวัยแล้วก็เสริมสร้างการทำงานของหัวใจคราวนี้วันศุกร์นะคะวันศุกร์เนี่ยเราจะมักพบกับปัญหาเรื่องของตับนะฮะร่างกายเนี่ยเรื่องของตับเป็นสิ่งสำคัญมากเลยฉะนั้นวันศุกร์เนี่ยให้ดูแลตับของตัวเองให้ดีๆนะคะฉะนั้นเนี่ยควรกินอาหารรสชาติที่เป็นรสชาติที่มันออกขมหน่อยมะระหรือจะเป็นประเภทโปรตีนก็ได้จะช่วยธาตุของคนเกิดวันศุกร์นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกหอม
ม ค่ะ อืมใช่ค่ะ อืม
อ่าหอมแดงอย่างเงี้ยอ่าข้าวมะลิผัดกัดหอมไข่เจียวหอมใหญ่อย่างถ้าอาหารหวานก็เป็นพวกเก๊กฮวยผู้ที่เกิดวันเสาร์เนี่ยเขาบอกว่าเกี่ยวพันกับระบบเส้นประสาทสมองนะคะให้ทานพวกแครอทจะช่วยในเรื่องของระบบประสาทแล้วก็น้ำสลัดก็ดีพวกสลัดพวกอะไรเกี่ยวกับอาหารเกี่ยวกับผักก็ดีนะฮะอาหารเกี่ยวกับพวกมะระยัดไส้น้ำพริกปลาทูแล้วจะทำให้
อืม ค่ะ อ๋อ แล้วเสริมดวงยังไงคะ?
การงานที่ติดขัดนั้นเนี่ยคลี่คลายลงด้วยอันนี้ต้องบือกว่าอาหารนี่มันเป็นพลังงานอย่างหนึ่งนะครับเรียกว่าพลังแห่งธาตุในการที่ช่วยดึงดูดหรือช่วยในการเพิ่มพลังนะครับบางครั้งที่เราติดขัดก็สามารถที่จะทานอาหารตามที่อาจารย์บอกได้อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะรับประทานอาหารประจำวันนะฮะก็จะช่วยเสริมด้านดวงต่างๆแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพให้ดีนะคะตอนนี้หิวหรือยังคะ
อ ม ค่ะ อืม คะ หิวแล้วค่ะ
กลิ่นโชยมากจนกลิ่นจะหมดแล้วนะคะ
ค่ะ
เอาต้อนรับแกงเขียวหวานพันปีค่ะ ว้าว
โอ้ Amazing มาก
Amazing มา กเขียวมา
เขียวเขียวจริงดูสิ
ก เออใช่ไหมดูน่ากินไหมน่ากินไหมแต่หน้าตาใช้ได้อยู่นะ
หน้าตาผ่านหน้าตาผ่าน
อ่าแล้วรสชาติเป็นไงชิมซิชิมซิ
เดี๋ยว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 
นี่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 เธอดูตรงนี้ดูตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อน
ให้ดูหน้าตาก่อน
เฮ้ยไก่เป็นชิ้นเลยนะ
ใช่
เออเนื้อเป็นเนื้อเลยนะเห็นปะ
อย่าหาว่านะ นี่ออกมาดูดีนะคะ
เออดูดิชิมซิ
เอาเลยเหรอคะ
เอาเลยค่ะป้อนกรรมการ
อืม น้ำปลาหก
ขึ้นสวรรค์
ลืม น้ำตาลอยู่ไหนเมื่อกี้เขากินกับน้ำตาล
เอ้าน้ำตาลอยู่ไหนน้ำตาล
หน้าตาเนี่ย ที่จากเต็มสิบให้เก้าเพราะว่าผักเนี่ยสีสด
อ่ะสีสด
แล้วก็
เข้ากับน้ำ
ลักษณะใช่ค่ะเข้ากับน้ำแล้วก็สีของผักเนี่ยยังสด
อืม อืม
แล้วก็ขลุกขลิกไม่ไม่ไม่หลงเหลงเกินไป
อ่ะรสชาติใช้ได้ไหมคะ
อ่ะรสชาติเมื่อสักครู่นี้ลองชิมละติดติดเค็ม
ก็อย่างว่าแหละผู้ชายก็ชอบกินเค็ม
ใช่ไหมติดติดเค็มไปหน่อย หน้าตาเนี่ยเก้าส่วนรสชาติเนี่ยเจ็ด
โอ้ยอุ๊ย
ถือว่าโอเคนะคะ
ตายแล้วเธอกรรมการบอกผ่านเดี๋ยวฉันยังไม่ได้ชิม
เชิญท่านอาจารย์ค่ะ
ขอทำใจกันเถอะขอสวดมนต์แป๊บหนึ่ง <laughs> สามสี่ค่ะชิมค่ะ
อืม เข้มข้น
หรือใช้ได้ว่ะ
กินกินกับขนมจีนแล้วเข้มข้น
เออใช้ได้ว่ะใช้ได้ว่ะ
อืมเข้าเข้ากันอยู่ค่ะ
อืมอร่อย
เค็ม เอองงอยู่นะ
จะบอกว่าเทคนิคของการทำของผู้ชายสองคนนี้ต้องบอกเลยว่ารุ่นเราเป็นโรคหัวใจมากเกินหัวใจจะวายนะฮะตอนตั้งแต่ทำยันจบแต่พอสรุปมาถึงปึ้งมาวางปั๊บกินแล้วเออรสชาติได้ว่ะ
นี่นะคะ ลุ้นตลอด เออได้เนี่ย
อื
อืม
มอันนี้นะที่สองหนุ่มทำเนี่ยเขาเรียกว่าอาหารมงคลเป็นอาหารเสริมพลังด้านของสุขภาพเพราะว่า
นี่
ธาตุของแต่ละคนและธาตุของแต่ละวันเนี่ยมันไม่เหมือนกันฉะนั้นเรื่องของธาตุก็จะมีผลต่ออาหารต่างๆที่เรารับประทานเข้าไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
อ่ามันก็เป็นการส่งเสริมได้เหมือนกันนะจ๊ะอร่อยจริง ขนมจีนที่น้องๆทั้งสองท่านทำเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นขนมจีนที่เป็นมงคลนะครับความมงคลเนี่ยของขนมจีนแกงเขียวหวานเนี่ยคำว่าขนมจีนเนี่ยมีความหมายที่เป็นอาหารที่สี่มงคลอยู่แล้ว
อือฮึ ค่ะ
นะครับเพราะเขียวและหวานเขียวเหนียวซับแล้วก็หวาน
อืม อ
นะครับฉะนั้นเนี่ยเพืราะคำว่าเส้นเนี่ยจะส่งเสริมเรื่องของอาชีพของการงาน
ม ใช่ไหม เพราะเขายาวนะขนมจีนเส้นเขายาว
นะครับอ่าเส้นเนี่ย อ่าเขาจะถือว่าส่งเสริมอาชีพของการงาน
ค่ะ
นะครับแล้วก็การก่อร่างสร้างตัวเออ
อื ม
ได้เร็วขึ้นฉะนั้นเนี่ยทำอะไรแล้วก็จะย่อมสำเร็จ
ค่ะ
ยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ขาดตอนความรักก็จะยืดยาวด้วยนะแนะนำเป็นตัวอย่างให้กับทุกท่านได้ทราบกันว่าอาหารเนี่ยก็มีผลต่อสุขภาพแล้วเนี่ยเสริมสุขภาพแล้วดีต่อสุขภาพแล้วยังมีผลต่อด้านของพลังและหลักธาตุในเรื่องของการส่งเสริมให้กับผู้ที่เกิดในแต่ละวันด้วยแกงเขียวหวานวันนี้ผ่านไหมคะกรรมการ
อืม อ่าพร้อมกันเลยค่ะ
อ่ะผ่านค่ะ
ผ่านค่ะ
อู้แต่แล้วอร่อยจริงอร่อยจริง
อร่อยจริงอร่อยจริง
แหมวันนี้ก็วันนี้ก็มูกันแบบขาตั้งไกลค้างกันไปเลยนะฮะแล้วก็ลุ้นกันตั้งแต่โอ้โหอายดมมา สามสี่ รอบเลยนะคะขอบคุณสองหนุ่มมากๆเลยนะคะมาขยี้หัวใจกรรมการและก็อาจารย์นะคะวันนี้ขอให้สองหนุ่มฝากผลงานของตัวเองด้วยค่ะ
ครับผมผมก็จะมีเป็นไวเป้งสองครับผมเดือนตุลานี้ครับผม ขอบคุณครับ
ติดตามกันนะ
ของผมก็มีละครครับเคียวเกี่ยวซวงลวงเกี่ยวรักทางช่องห้าครับ
โอ้เป็นว่าวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็ฝากติดตามนะครับ ช่องทางของอาจารย์เหมือนเดิมนะครับ ที่ช่องหนึ่งภาณุวัฒน์นี้นะครับ ครั้งหน้าจะมูอะไรติดตามกันนะจ๊ะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า
ขอบคุณค่ะ